ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ แล้ววันนี้มาพา magnum มาไล่กันครับ มาพรวนดินพริก มาปั่นยานะ ไล่พริกแล้วก็มาเดินสายน้ำหยดด้วย หอบยัง เดินหอบยังดีอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวรอท่อใหม่ท่อใหม่ก็ยังไม่มาเดี๋ยว ยังเดินหอบดีอยู่ โหพริกลกจัดเลย แห้งเหี่ยวเลยนะ ลุงน้อยก็ยังไม่มีเวลาเก็บเนี่ยบ่อยแดง เริ่มแดงเยอะแล้วนะคนเนี่ย พริกเริ่มแดงแล้ว จะปล่อยแดงไปก่อนนะ มาเดินสายน้ำหยดเลยนะทุกคนเดิน แถบที่เสียบแล้วเสียบก่อนแล้วนะ นี่นะมารถปั่น เดี๋ยวน้อยพาเดินไปดูนะ วันนี้ เวลาเหลือเลยลองเดินไว้หน่อยนะเนี่ย ที่เสียบไปก่อนนะเริ่มแตก แต่แตกใต้ล่างนะไม่แตกบนเนี่ยนะ ที่เสียบไปก่อนนะเนี่ยเริ่มแตกใต้ล่าง แตกใต้ล่างที่ส่วนเยอะนะทุกคนนะเนี่ย นี่ตัวนี้จะแตกบนขึ้นมา ต้องเดินสายน้ำหยดทำไมเดิน จะขึ้นไม่เต็มร้อยอ่ะ เนี่ยนะ มีแตกมั่งความชื้นเขาไม่พอนะ เนี่ยนะ เริ่มแตก เลยต้องเดินช่วย ยังไม่รู้นะว่ากี่วันจะเสร็จเนี่ยทุกคนเนี่ยแปลงเนี่ย วันนี้เพิ่งลองเดินมาได้สัก4 แถว 5 แถวเองยังเหลืออีกไม่ใช่น้อยๆเลย นะ10 ไร่ตีสัก10 ไร่เนี่ย เดินกัน3 คนข้างหน้าก็เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูป่าพริกลุงน้อยเนี่ย โอ้โหรกจัด มัวยุ่งกับการเสียบมันนะ รกแล้วก็เพี้ยลงด้วย ยอดหยิก ไม่เคยฉีดยานะเนี่ยรกจัดเลยเดี๋ยวปั่นเดี๋ยววันนี้ปั่นก่อน ปั่นเดี๋ยวก็จะเอาน้ำใส่ เนี่ยนะ เดี๋ยวปั่น แล้วน้ำใส่ แล้วก็จะฉีดฮอร์โมน ฉีดเพี้ยแก้หยิกกันหน่อยนะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงน้อยก็จะใส่น้ำนะนี่นะเดี๋ยวลุงน้อยพามาดู ที่เสียบวันแรกนะเสียบวันแรกสัก2 ไร่อะ เริ่มแตกนะ เนี่ยชุดเนี้ยเริ่มแตกแล้ว ที่เสียบก่อนแล้วนะ วันนั้นลุงน้อยเดินมาลุงน้อยเห็นเริ่มแตก แตกไว้ทุกคนเนี่ยถ้าเสียบเงี้ยนะ ไม่รู้ตัวไหนนะ แต่เริ่มแตกกันละ ครับเดี๋ยวลุงน้อยรถลงปั่นหญ้าในไร่พริกก่อนเดี๋ยวก็จะเดินสายน้ำหยดต่อนะ เพราะหลายวันละ เขาต้องการน้ำ นี่นะทุกคนโหดินแน่นมากเลยมาช่วงเนี้ย นี่นะนี่รกๆเลยนะรกแบบรกจัดๆเลย รกตึบเลย นี่นะที่ลุงน้อย ปั่นแล้วอ่ะ เครื่องจุดห้าแรงนี่สะอื้นเลยนะเจอดินแน่นๆน่ะอันนี้อย่างนะลองนี้อย่างนะเนี่ยลองนี้อย่างนี้ เนี่ยลองนี้ปั่นแล้วก็เตรียมนะเตรียมให้ชั่วหน่อยเดี๋ยวลุงน้อยปั่นซ้ำอีกแต่ยังไม่ได้ซ้ำวันนี้นะ ปล่อยให้หญ้าเขานั่นก่อนเนี่ยนะ ที่ลุงน้อยปั่นมาแล้วอ่ะ โหรกจัด พี่ข้างล่างดกดีนะเมื่อกี้ลุงน้อยไปอ่ะดกดีจังเลย เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วเสร็จก็จะเก็บ ครับวันนี้ก็ลุงน้อยก็ มาเริ่มเก็บสายนะทุกคนนะ เนี่ยเก็บสาย แต่นี้ลุงน้อยเดินเสร็จแล้วนะเนี่ยที่ว่า เอาเสียบก่อนที่ว่า เหมาคนงานมาเสียบนะ10 ไร่แรกอะ ลุงน้อยก็เพิ่งเดินสายเสร็จอันนี้ก็หยดน้ำแล้ว มันพอได้น้ำปุ๊บมันแตกใหญ่เลยนะเริ่มกำลังแตก นะ เดินเสร็จเมื่อวาน ช่วงเดินลุงน้อยก็ไม่มีเวลานะ ถ่าย เดินกัน3 คน ฝากนี้ที่ลกๆเขาขุดแล้วนะเนี่ยฝากเนี้ย ขุดเสร็จเมื่อวานมันหัวไม่ค่อยโตนะทุกคน นี่วันนี้ก็เก็บสายฟากนี้นะ เก็บสายเสร็จก็จะทยอยเริ่มตัดต้นไปเรื่อยๆ วันนี้ดึงน้ำใส่พริกด้วย แต่ทีดึงอย่างเก่านะ ทยอยเก็บ แล้วเก็บเสร็จแล้วก็ เก็บแล้วก็ขึ้นรถเลย เก็บท่อด้วย ท่อเก็บสาย เดี๋ยวไปลงไว้ แถวบ่อ เอาไปลงรวมๆไว้ก่อน ครับเดี๋ยวลุงน้อยไปดูน้ำก่อนนะลุงน้อยดึงน้ำใส่พริกไว้ ครับในแถบนี้นะแถบตรงปวกแถบตรงบ่อนะใกล้ๆบ่อเนี่ยมีปวกใหญ่อยู่นะแถบนี้เก็บเสร็จแล้วนะ ลุงน้อยเก็บเสร็จแล้ว สายก็เอามากองไว้นี่นะ กองไว้ในร่องก่อนเดี๋ยวเราก็ใช้ เดี๋ยวปีนี้ลุงน้อยว่าจะ ชักร่องเอาใหม่นะชักร่องลงนี่จะได้ให้น้ำง่ายๆเนาะ ลงไปล่างนี่ สายเดินเลาะถนนแปลงนี้สั้นนะ แปลงนี้10 ไร่สั้นกว่า นี่นะช่วงล่างๆเนี่ยจะเป็นดินห่างหน่อยตรงนี้ต่ำนะ จะไม่ค่อยแตกช่วงนู้นนะช่วงไหนนู้นนะ ใกล้ๆป่าอ้อยครึ่งนู้นจะแตกดีกว่า ตลอดเลยนะตลอดแนวเลยแตกดีกว่าจะออกเขียวกว่าเลย นี่นะ ช่วงนู้นจะแตกดีกว่าเลยนะ จะออกเขียวเยอะแล้ว ลุงน้อยก็เพิ่งให้น้ำไป เดี๋ยววันนี้ให้น้ำพริกเต็มแล้วก็ลุงน้อยก็จะให้แถบช่วงหน้าหนูนะ ที่ลุงน้อย เสียบที่หลังอะ นี่นะให้น้ำพริก โหเยอะนะทุกคนเนี่ย ลุงน้อยก็เปิดหัวเหมือนเดิมนะพริกสดชื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย ห่างนานเลยมัว ยุ่งกับเสียบมันนะทุกคนนะ พริกแดงเยอะเลย เดี๋ยวจะ ชุดนี้ใส่ต้องจ้างคนเก็บ พึบเดียวเลยส่งทีเดียว ก็ไม่รู้จะได้กี่ร้อยโลนะเดี๋ยวต้องนานๆแล้วก็จะบำรุงใหม่ ลุงน้อยก็จะฉีดฮอร์โมนใหม่แล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่คิดว่าคงขึ้นนะ เดี๋ยวดินสวยๆเดี๋ยวลุงน้อยจะปั่นใหม่ทีนะ ปั่น ทีนี้ไม่สาดขึ้นแล้วทีนี้ปั่นอย่างเดียว ขยันปั่นอย่างเดียวชุดที่แล้วช่วงปั่นไปโอ้โหดินแข็งเลยนะ ปั่นแล้วก็ใส่น้ำเนี่ยทีนี้ใส่น้ำแล้วพอดินสวยๆต้องรีบปั่นเลย ช่วงนี้คิดว่าคงมีเวลานะ เนี่ยทุกคนเนี่ยลุงน้อยอ่ะที่ว่าเสียบก่อนนะ ไม่ใช่เสียบก่อนนะชุดที่ลุงน้อยเสียบกันเอง10 ไร่ ข้างในนั่นเหมาเข้าเนาะ แตกแล้วนะ แตกยาวนะทุกคนเนี่ยนี่นะติดเลยติดถนนเลยนะแตกอะไว้ น้ำรวบน้ำหยดนะแน่นอนเลยเนี่ยแตกแล้วทุกต้นเลยนะแตกอะไม่มีละเลย ลุงน้อยต้องเดินเช็คดูอะ นี่ยังได้ไม่กี่วันเลยนะเนี่ยแตกสวยมาก ปีนี้ลุงน้อยก็ขยายพันธุ์ทองดำมาด้วยนะผลไก่แบม แต่พันธุ์ทองดำก็ขยายไปไม่เยอะก็ลุงน้อยยังไม่เห็นหัวนะ ว่าจะใหญ่จะดกไหม เนี่ยเริ่มแตกเยอะแล้วทุกคนเขียว ถ้ามองเขียวให้เห็นแล้วแตกไวมากเลย ไวก็ล็อกในมาก นี่ก็เป็นแซทีนะดึงน้ำอยู่ ตอนแรกลุงน้อยว่าจะลองเอาท่อใหม่นะท่อใหม่มาแล้วนะทุกคนนี่นะ เป็นแซทีอยู่ ดึงนิ่มๆเลย ท่อใหม่ที่สั่งมาแล้วมาถึงเมื่อวานตอนเย็น ยังไม่ได้ใส่เลยนะ เนี่ยน้ำลุงน้อยก็ปล่อยอย่างนี้เลย นิ่มๆเลยลุงน้อยตอนแรกว่าจะลองใส่แต่ทีดึงน้ำก็ เสียงเพราะหรือเปล่ายังไม่รู้นะยังไม่ได้ลองเลย เนี่ยทุกคนน้ำมาถึงนี่แล้ว มาถึง อันนี้มาถึงจะช่วงปลายนะช่วงประมาณสัก1 2 3 4 5 6ร่องนะ6 7ร่องเลยนะอันนี้จะถึงปลายแล้ว น้ำ โอ้มีอยู่ร่องถึงปลายแล้วเดี๋ยวลุงน้อย ลองไปปิดเนี่ยแดงหมดเลยนะพริกอ่ะ หลายวันจัดห่างหลายวัน ช่วงนี้ช่วงล่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยดกใช้ได้นะพริกอ่ะนี่นะลุงน้อยจะขยายดูนี่ ช่วงล่างๆนี่ดกใช้ได้นะ แต่ใบเริ่มเหลืองเลย ต้องการน้ำมาก เนี่ยแดงหมดเลยพริกลุงน้อย ซึมดีนะทุกคนเนี่ย คอยดึงปล่อยน้อยๆเนี่ยนะ เนี่ยลุงน้อยปล่อยน้อยๆเนี่ยเขาจะซึมขึ้นถึงกกดีใช่ไหมเนี่ย ถึงกก ลองดีเนี่ย ซึมขึ้นข้างดีกว่า เราปล่อยมาเยอะริ้วเขาจะไหลริ้วเลย ครับเดี๋ยวก็ลุงน้อยก็จะตัดต้นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเวลานั้นก็จะทำคลิป ให้ดูเดี๋ยวเวลารถขุดลุงน้อยก็จะถ่ายดูนะ เดี๋ยวลุงน้อยก็ว่าจะตัดแถบเนี้ยตัดเอาแถบ4ไร่ก่อนเนี่ยนะทุกคนนะเนี่ย แถบ4ไร่ตัดแล้วก็เข็นพันธุ์ออกมากองไว้ที่นี่นะ ที่ปวก มากองไว้ก่อน ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ